สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกแล้วนะคะ และจากแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง อี พี สามจบไป เราก็มาต่อกันที่ The Documentary EP สี่ นะคะ ก็อ่ะมาดูกันว่าเบื้องหลังการทำงานของน้องในซีนต่างๆใน อี พี สาม ที่ on ไปมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
ก็มาเปลี่ยนลุคให้น้องพีพีนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการถ่ายแปลรักสองนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นแดงแบบเป็นแดงเพลิงแดงสดๆเพราะว่าอยากให้มันเห็นชัดๆยิ่งพอถึงเวลาพอไปอยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ยอยู่ในแสงแบบไหนเนี่ยก็ยังเห็นว่ามันเป็นหัวแดงอยู่
ต่อให้เราเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนภายนอก แต่ข้างในแล้วก็มันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
ลึกซึ้ง
เราไม่ได้
กัดสีเหรอ
กัดเนี่ย
ตอนแรกที่เราคุยกันเราก็คุยกันอยู่ว่าเออที่จริงมันจะเป็นสีอะไรได้
โอ้โห
แต่ตัวพี่มีนเขาเลือกสีแดง
ทำเสร็จแล้วเขินใหญ่
ตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเออเราต้องสีผมเราก็รู้สึกว่า
อ้าวทำผมเสร็จแล้วมาซีนบนเตียงเลยเหรอ
รูปไปแบบในตัวด้วยแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรเงี้ยเราก็ไปถ่ายรูปเล่นได้มันก็สนุกดีอะไรเงี้ยจริงๆมันลำบากมากเลยนะ
แบบนี้มันอยู่ได้นานแค่ไหนวะ
ที่สระตอนเช้าไปรอบนึงก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอ่ะ
อืม
ก็สระอีกสองรอบก็ไม่ไม่สีสองสามรอบเหมือนตัว character โอเอ๋วเองนะครับกับกลุ่มเพื่อนก็จะมีนิวเนาะน้องนิวที่เล่นเป็นอูในเรื่องอย่างเงี้ยเขาจะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้นปีเลยตัวโอเอ๋วเนี่ยก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่กลุ่มเพื่อนเองเลยตามเพื่อนไปไปบ้าง
เขา
ดูสนุกดีนะดูจอยดีนะกลุ่มเพื่อนคนนี้นะจริงๆกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ดูไม่มีไม่มีภัยเลยอะ
เออ
ที่เรามองคิวพลาดไปปะว่าคิวจะมาเบะอันเนี้ย
คนหนึ่งได้แสดงออกให้เห็นถึงความกล้าบางอย่างของโอเอ๋วเหมือนกันเราก็เลยเลือกใช้สีผมมาเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าโอเอ๋วเขาเปลี่ยนแปลงไปสุดๆแล้วนะ
แค่นี้เป็นนึกว่ามีนัยยะอื่นๆหืมข่าวไปกันยังมาหรอ
อืมละครโรงเล็กอ่ะมึงไม่ชอบหรอ
รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ
ชวนมึงไม่ไปอยู่ดีอ่ะถูกปะ
อ๋อ
หลังจากที่เราลดความคาดหวังจากตัวเอ๋ว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไป เราก็เดินตามความฝันของเราโอเอ๋วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วเลย
อืม
ไม่มีเวลามาทำหรอ
ละครที่มึงเล่นทั้งทีอ่ะ
แหม
ยังไงกูก็อยากช่วย ไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาดไหนไม่ว่าเราจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่เราเรียนที่ใหม่แต่ว่า อย่างเดียวเลยที่ตัวโอเอ๋วไม่เปลี่ยนก็คือเขาก็ยังรักแล้วก็ แคร์เต๋เหมือนเดิม
ทำไมฉันต้องมาเข้าใจถึงความรักของเขาจากปากของ น้องในด็อกวะ ตัวแปรและความสัมพันธ์
ความหมายมันมีสามคือใจก็จะเริ่มสำคัญมากขึ้นใจก็จะเริ่มทำแล้วพอนี้เสร็จซึ่งเอาเต๋มาเล่นพระเอก
ลองเติมความหมายในทุกการกระทำของเราดูนะ
ไม่บอกมันแสดงดีเนาะ
เป็นรุ่นพี่
มันพูดแบบนี้
คือมันเป็นคนประเภทแบบ
เนียนอะ
ดูเผินๆก็เหมือนปกติแต่เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายใน
แต่ว่า เออเหมือนโอบเรา คูเมอ๋อคูเม
หนึ่ง หนึ่งก็ก็เอาตาม feel มา อาจจะแปะแก้มอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันดูเป็นแฟนกันที่สุด
อ๋อ อืม
บทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่น พี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทเนี่ยเขาที่เราก็จะเล่นกับเขาเฮฮาเฮฮาแบบเป็นแบบพี่ชายอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็คือเหมือนว่าเป็นการที่เหมือนว่าได้เข้ามาทำงานด้วยกันร่วมงานแสดงด้วยกันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ย
เราอาร์ตมองหน้ากัน ก็จะ feeling ว่าแบบ
หัวเราะสิ
ไม่ใช่
เออถ้าอย่างเงี้ยหัวเราะได้ได้เลย
อืม เออน่ารักนะ
ยิงมัน แล้วทำไงดีครับกอง จัดการมัน
พี่โอบดิหน้ามันลายเนอะแบบหน้ามัน
เรื่อง สำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงนะ ถ้ามึง จำไม่ได้แล้วอ่ะ กูยังมีวิธีอื่นนะ
วิธีคูเมไงวิธีคูเมหรือเปล่าคูเมบอก
วิธีอะไรวะ
สร้างอันใหม่ทับไปเลย
อืม
จำรายละเอียดไว้ด้วยนะกูสอนไปหมดแล้ว
อืม
เต๋อะเขารู้สึกว่าโอเอ๋วเปลี่ยนไปความรู้สึกของสองคนเนี้ยด้านความรักมันเปลี่ยนไปแล้วเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำมานานแหละแล้วพอเต๋ต้องไปเล่น love scene ในละครของใจก็เล่นไม่ได้ใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะ
ว้า
เต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว
นะ
อ้าว อืม บิวกิ้นมันจะอินกับซีนอะไรแบบแบบความความคิดของเต๋เปล่าวะเพราะว่า หลังๆดูเหมือนเต๋ไม่ใช่บิว ไม่ได้มีความคล้ายบิวกิ้นแล้วอะ อ๋อถ่ายกลางวันเนาะเขามาทำไฟมันดูเป็นกลางคืน
อืม
โอ้โหเห็นชัดกันเลยเวลาสีทีนี้
อยากนอนกับมึงมากกว่า
อ๋อใช้เสียงเก่งเนาะเสียงอู้อี้เสียงอะไรเงี้ยเสียงตอนตื่นนอนเงี้ยอืมมันก็ดูรักเขานะเนี่ย
อืมแต่เนี่ยเขาบอกว่าแบบ
ช่วงที่พอพูดกันเสร็จแล้วแล้วเขานอนต่อใช่ไหมแล้วเขาจะนอนไปก่อนที่เราจะเอามือไปลูบๆตามตามหน้าเขาอะเราก็มองมองไปก่อนเลยนะมองจนรู้สึกว่าอยากจะลูบ
อืม
ค่อยลูบเล็กมาก
อืมคนสวยของแม่ อืม
คนสวยมีอะไรบ้างมันมีมือไปจับหลังเขา
อ่ะเอาเลยอ่ะอ่ะสมมติจูบปุ๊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 บเข้าอย่างนี้
อาจจะไม่ถึงขั้น
ไม่ถึงขั้นนี้อ่ะอย่างนี้คือคืออย่างนี้
หัว
โอ๊ย
อ่า
อืม
ก็ได้โอ้ยก็ได้
ขิงทำไมอ่ะ
พลิกกลับ
คือพี่บีขิงทำไม
สู้กัน
เพราะพลิกกลับมาแล้ว
ก็ได้
เออ
ใช่
อืมอืมชอบแบบจังหวะก็เขาเล่นนิ้วเล่นมือกันน่ะเล่นปากอ่ะอืม
ระหว่างที่มีเซ็กครั้งนี้มันเลยตัดสลับไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรกที่เหมือนกับ
มิวจูบดุอะ
ของมาได้
โอ้
ย้ายขึ้นข้างบนเลยค่ะย้ายขึ้นข้างบนเลยไปตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน
ก็แก้ปัญหากันที่ทำชายหาดปลอมขึ้นมาเลยก็คือเอาผ้าใบมาปูข้างบนส่วนที่บนหาดแล้วก็ให้ทีม art แบบขนทรายมาเทใส่
น้ำขึ้น
ถ้าถ่ายแบบแคบๆหน่อยก็จะรู้สึกว่าเออก็ยังอยู่บนหาดอยู่
ต้องมีเดี๋ยวรอ
อืมอืมบิวกิ้นตัวหนา
โอ้เอ๋วเป็นคนถอดเขาก่อนเนาะ
ทำอะไรเขาไงเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่
หรือว่าอย่างนี้เลยไปได้ไหมลองเดี๋ยวนะลองลองได้ได้ได้
อืมพี่พี่กอดแล้วดูน่าเอ็นดูเนาะ
อืม
อืม
น้องเก่งเนาะคนอยู่ตั้งเยอะแล้วต้องแสดงแบบ
อินขนาดนี้เนาะ
อินออ
โอ
น้องก็เล่นกั้นแบบว่าเกินคาดหมายเกิน
จูบจริงจังแบบจูบแบบ
คาดมากๆโอเคผ่านแล้วแหละ
จูบแบบจูบอะ
ผ่านผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
เจ็บปากเหรอ
เจ็บปาก
อ่ะ
มันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งในเรื่องที่เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เหมือนตัวละครต้องมาใกล้ชิดกัน ซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดง
หัวเราะอะไร
ถึงเล่าป่วย
จริงๆชื่อ Consent of Touch
ที่จะ
ซึ่งเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปนักแสดงสำหรับ
ที่พี่ใจจะเอาไปนิวยอร์ก
love scene โดยเฉพาะ
เดี๋ยวกูเริ่มก่อน กูขอจับไหล่มึงได้ปะ
ได้
เธอหยุดขำก่อน
กูขอจับแขนมึงคืนนะ
คือแค่นึกถึงบิวกิ้นกับน้องโอบก็ไม่ได้แล้วอะ
จริงๆคนนี้มันเป็น exercise acting ที่เหมือนกับว่า
บิวมันหล่อในชุดขาวอะ
เกี่ยวกับเซ็กส์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่
อืม
comfort ที่จะไปจับตัวเขาแบบเราเราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือน Consent of Touch มันคือเหมือนกับว่าเฮ้ย
แหมไม่ comfort กับคนอื่นแต่กับ พีพีจำยังไงก็ได้เมื่อกี้
เราขอจับแขนเธอได้ไหม เราขอจับ เราขอจับไหล่เธอได้ไหม เราขอจับ ขอจับหัวได้ไหม
เล่นตลกทำไม
อะไรอย่างเงี้ยคือ
อะไรซีเรียสอะ
แล้วเล่นเอง
คือมันเหมือนคือมันเหมือนมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนว่า จับยังไม่พูดเลยเหมือนเราจับมันครั้งแรกโดยที่เราขอแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนพอเราเริ่มจับจับเอ้ยจับขาจับอะไร
แหมตัวนี้คนนี้ก็ comfort หนู
พอพอเราไปเล่นจริงเราจะแบบรู้สึกว่าอ๋อก็จับจับได้เริ่มเหมือนว่าอ๋อมันคือการ
อืม
ice break แหละอ่ามันคือการ
ละลายเออ
ice break แหละ
ก็มีครูเชลทำเวิร์กช็อปให้ ซึ่งในตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกๆ เราก็เอา Consent of Touch แหละมาใช้เลย
มันน่าจะเขินกันนะ
มันน่าจะสนิทกันไง
เออ
แล้วพอมาเข้าซีนที่แอบมีความ erotic นิดๆอ่ะมันไม่ได้
ตอนแรกๆยังกังวลยังเขินอาย เพราะ
มันสนิทกันแบบพี่น้องอ่ะ
จับไปแล้วไปคิดว่า จับแล้วมันต้องรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกไง
นั่นเอง
ไปรู้สึกแทนเขาเยอะต้องแก้ไข
เมื่อกี้นี้เรายังเกรงใจกันบ้างเนาะว่าเอ๊ะจะทำฝึกงานนี้ได้หรือเปล่า ลองดูว่า อธิบายว่าเออเราไม่ใช่บิวกิ้นเราไม่ใช่ โอ้ที่มาเกรงใจอายุมาเยอะอะไรกันก้าวข้ามผ่านเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องทุกอย่าง
บิวบิวมันลงไปละอินละอินละ
อืม
อืม บิวมันเป็นคนซีเรียสกับอะไรพวกนี้
ที่มันเป็นข้อได้เปรียบของงาน
เป็นนักศิลปินนักแสดงอิน
สมมติว่าเราเล่นซีนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนว่าซีนนี้จริงๆมันเป็นความรู้สึกเรามาเสียเวลาในห้องเวิร์กช็อปเรามาลองหาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์กช็อปว่าเออเรารู้แล้ว
บิวมันไม่อินกับพฤติกรรมแบบนี้ไงมันเลยแสดงแบบไม่อินอ่ะมันคือคน
มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
พร้อมถึงแม้จะรู้ว่าซีนนี้จะทำให้คนรุมด่าเราทั้งประเทศเราก็ต้องทำออกมาให้ได้
ก็ไม่ด่า
ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่ผิดนะครับ
คือบทของใจมันจะยังไม่ถึงขั้นจูบแต่ว่าเหมือนกับแบบฝึกหัดที่มันทำกันสองคนมันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็นำไปสู่การจูบ
คือมองหน้ากันทีแรกขำ
น้องพีเขิน
เหมือนแบบกูต้องมาจูบมึงเหรอเนี่ยแบบแล้วจะมาจูบเราเหรออะไรเงี้ยเหมือนพอเราเรา
ไม่จูบกับพีพีไม่เห็นขำเลย
มันหลุดจากสมาธิไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนใช้สมาธิแล้วมันต้องทำ inner ให้ได้ก่อนก่อนที่จะเข้าไปจูบเนี่ยมันเหมือนเล่นไม่ได้
มันมีแบบเนี่ยตอนตอนตอนเต๋มันจูบมันแค่แบบ
เหมือนเรามอง
จูบเฉยๆมันไม่ได้ดีฟอะเห็นไหมมันแค่แบบ
เราเห็นความตั้งใจเขาเราเห็นความฝันที่มันชัดที่มันแรงกล้าแล้วมันตรงกับเรา
ทัชอะ
มันเลย
นะ
เขามีเสน่ห์
เราเข้าใจ
แล้วมันกลับกลายเป็นความชอบอีกแบบนึง
อืมนี่
มันทำ
ใจแบบมีความแบบ
น้องโอบแสดงเก่ง
ยั่ว
จำความรู้สึกเนี่ยไม่ใช่ซีน
เนี่ยแล้วเนี่ยเต๋มันก็สับสนแล้วนะ
อืมว่ามันเป็นเรื่องงานอีกแล้วเหรอ
เราอยากจะเล่าว่าสายตาดูนั้นมันเห็นภาพอะไรแต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ไม่เป็น พี โอ วี อ่ะให้มันจะจะตามอ่ะเหมือนแบบให้คนดูกลายเป็นบุคคลที่สามที่มามองว่าคนนี้เขายืนมองอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะรู้สึกอย่างไรน่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในการที่จะเห็นภาพนี้ในจุดที่เขาอยู่ตรงนั้น
เราต้องจูบกันอีกทีนึงเหรอ
ทำไมจูบของใจกับเต๋มันชัดแต่ของโอเอ๋วกับของเต๋มันแบบมืดมั่งเบลอมั่งผ้าบังมั่งในอควาเรียมเบลอๆเป็นเงางี้มันส่งอะไร
พอเราสนิทกันทั้งคู่มากๆ
อะไรคือว่าเมื่อกี้
เขาจูบกันแล้วก็แบบ เออมันมันมันมีความแบบขำเลยอะ
อืม
เพราะในชีวิตจริงเขาคงไม่มานั่งจูบกันอะพี่ว่าแล้วแบบ
เขินทำไมอ่ะพี่มีเขินอ่ะ
จูบกันก็แบบ
รู้ได้ไงเลิกก่อนนี่จะจูบกัน
อะไรเงี้ยแล้วแบบ แล้ว
ก็เลยว้า
เอออะไรเงี้ยก็ขำๆขำๆแล้วสนุกดี
อืม
พี่ชายสุดที่รักเลยดีเลย ไม่กล้ามองหน้าใครเลย
แหม
เราว่า อี พี สามมันเป็น อี พี ที่แสดงให้เห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆอย่างเช่น พีพีก็คือไปทำผมมาใหม่แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีนี้แบบปกปิดไปอีก
โอ้มีแบบตบไหล่ปูปู
ไม่ดูแล้ว ดูแล้วคือ
อ๋อพี่เอมี่มาตั้งแต่ part หนึ่ง
เห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัด
เดี๋ยวเปลี่ยนไป
เซอร์ไพรส์นะเพิ่งมาเห็นว่าเป็นผมสี
อ้าวพี่บอสไม่รู้ว่าน้องเปลี่ยนสีผม
ส่วนฝั่งบิวกิ้นกับโอบเนี่ยก็ต้องมาเล่น love scene กันซึ่งทั้งสองคนก็คือทำได้เต็มที่มากๆดูแล้วเราไม่ตะขิดตะขวงว่านี่คือการแสดงอะเรารู้สึกว่านี่คือความจริง
อืม
เส้นเรื่องจะเกี่ยวข้องความสัมพันธ์เยอะขึ้นแต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความฝันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปจริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เขารู้สึกกับโอเอ๋วอะที่มันกลับมาเจอกันแล้วมันมา sync กันกับอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่างแต่คำถามสำคัญของเรื่องมันยังไม่ใช่จุดนี้มั้งสิ่งที่เราอยากจะพูดจริงๆมันจะรออยู่ข้างหน้าที่มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อน
โอเค
ก็เราก็หลังจากที่ดู documentary
ก็มากระชุ่มกระชวยกัน
ก็ใช่
แต่คือแบบเธอมันไม่ได้คือบะโอเคโอเค การมี documentary มันทำให้เราเข้าใจบางซีนมากขึ้นจากปากของทางนักแสดงและทางผู้กำกับ แต่ถามว่ามันใช่เหรอ เธอเข้าใจ point เราปะแต่ถามว่ามันใช่เหรอที่เราต้องมาเข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อในซีรีส์จาก documentary
อืม
ที่จริงมันต้องเข้าใจในตัวมันเอง
ใช่
เนอะ
คือมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม
คือสำหรับพี่นะอ่าการดู documentary อ่ะ โดยปกติแล้วมันจะทำให้เราเข้าใจชัดขึ้น
อืม
เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเข้าใจหลังจากดูซีรีส์อะเราไม่ได้หลงทางหรือเราหลงทาง จากการที่มาฟังจากปากของนักแสดงและผู้กำกับ คือคือในขณะที่พี่ดูอ่ะ พอมาดูนักแสดงเขาพูดอ่ะ ในความรู้สึกพี่นะ ความเข้าใจมันก็ไม่ได้ผิดไปเยอะแยะมากมายเออ มันไม่ได้หลงทาง
มันก็มันก็เหมือนกับเขาก็สื่อได้แหละ แต่เหมือนเราต้องมา
ใช่
confirm ความรู้สึกที่เราคิดตอนนั้นใน doc
อ่าคือมันไม่ได้หลงทางแต่เหมือนกับตัวพี่มีนพูดตอนท้ายเห็นไหมบอกว่าเรื่องนี้มันทุกคนนักแสดงเขาเต็มที่อยู่แล้ว คือนักแสดงเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าในความคาดหวังของเรา เราคาดหวังที่ว่าเออจะให้เห็นในมุมของเต๋และโอเอ๋วและความเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่อะมากขึ้น แต่มันกลายเป็นแบบว่าเราเห็นในฝั่งของเต๋เยอะ เยอะจนเกินจนเหมือนตัดโอเอ๋วออกไปจาก part นี้เลย ไปเห็นในมุมของเทคนิคการ ละครการอะไรแบบเนี้ยซึ่ง อย่าลืมว่าอีไอซีรีส์เนี่ยมันมีแค่ห้า ห้าตอนห้า
ห้าอี
อีพี
พี
เอออะไรอย่างเงี้ยมันเราก็เลยคาดหวังไปแบบแต่ว่าเออพอมาดูอ่ะก็เห็นถึงความน่ารักของ documentary เนาะเราชอบดูอยู่แล้วเออเราชอบดูอยู่แล้ว
ชอบฉากจูบ ฉากจูบของพี่โอกับบิว่กินคือแบบตลกอ่ะคือแบบมันคือรู้เลยว่าบิวบิวบิวกินกับเขินกับพี่โอเขิน
ใช คือ น้องโอกก็เขินคือ
เขินมากแบบบิวบอกมองหน้าใครไม่ติดเลยแต่กับโอเอ๋วนี่คือแต่กับพีพีนี่คือยังไงมีถามเขาด้ว้ยจูบเองจูบนั้นจูบนี้
ใช่ ได ไม่ comfort ไง comfort เออแบบพอแบบจุ๊บเสร็จแล้วก็แบบ
comfort ว้า
โตแบบ
วก็
โต อะไรเงี้ยคือ
คือแบบพอจูบแล้วแบบจับปากเจ็บปากพีพีเจ็บปาก
อืม มันอย่างงี้หรือเปล่าเราเข้าใจเอาเองนะ
เขาจะเอง
<laughs> เราเข้าใจเอาเองนะว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เคยทำกับทำบ่อย <laughs> มันเลยไม่มีความเคอะเขินหรือเปล่า
เออ ไม่
หรือเปล่าเออ
อ่ะโอเคก็ว่ากันไปตามนั้นอ่ะนะก็ได้เดี๋ยวรอติดตามกับ Documentary อี พี ที่ห้า
อ่ะค่ะ
ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ